สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ I am Ekka Channel นะครับ วันนี้วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้มีข่าวอะไรบ้าง ติดตามชมกันได้เลยครับ เพนกวินมาอีกแล้วครับ ข่าวกวินนะครับ กวินเหิมขู่ผู้บริหารมธนั่นคือมธรรมศาสตร์ครับ ไม่ให้ขึ้นเวที หก ตุลารอเจอเซอร์ไพรส์นอกเวทีนะครับ จากแนวหน้านะครับ จากกรณีที่มีข่าวว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ มีคำสั่งไม่อนุญาตให้นายพริษฐ์ชีวารักษ์หรือเพนกวินนะครับ นางสาวปนัสยาหรือรุ้งสิทธิจีรวัฒนกุลนะครับ และนายอานนท์นำภาครับ แกนนำม็อบปลดแอกขึ้นเวทีปราศัยในงานครบรอบ สี่สิบสี่ ปี หก ตุลาคม สองพันสิบเก้า นั้นนะครับ ล่าสุดนายพริษฐ์ชีวารักษ์ครับ หรือเพนกวินครับ โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ว่าถึงผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในเมื่อท่านกดดันไม่ให้ผมรุ้งและทนายอานนท์ขึ้นพูดในเวทีงานรำลึก สี่สิบสี่ ปี หก ตุลานะครับ ก็โปรดจงรอเซอร์ไพรส์นอกเวทีเร็วๆนี้เจอกัน อ่ะ โอเค